มางานใหญ่ค่ะเมื่อวานนี้โอ้โหรอกันใช่ไหม
อืม
เหมือนเห็นเขาบอกว่าไปต่อไปต่อแถวเข้าระเข้างานเนี่ย
เข้าคิว
เก้าโมงสิบโมง
รอลงทะเบียน
เออเพราะว่าเหล่าบรรดา เอฟ ซี นางงามไปกันเต็มเลยนะคะสำหรับงานเมื่อวานนี้นะคะกับ Miss Universe เนาะเจิดจรัสจักรวาลนี่เป็นไง
อืม
คือครั้งนี้เนี่ยเขาจัดกันที่สยามทวาลัยเหรอใช่ไหมกับการที่เชิญ
ใช่
Miss Universe นี่
อ๋อ
เอามีใครบ้างพี่หมอเรื่องนางงามต้องให้พี่หมอนี่ แบบ
มีอินเดียที่ได้ปีล่าสุดใช่ปะ
อ่า
แล้วก็มีสเปน สเปนก็คือเป็นนางงาม
เอ่อ
แอล จี บี ที คิว คนแรกและก็คนเดียวในรอบ
คนแรก
เจ็ดสิบ ปีของการจัดประกวด Miss Universe ที่ได้ขึ้นประกวดกับผู้หญิง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีนาตาลีเกโบวา
นาตาลีที่สุดเนาะ
อ่าแล้วก็มีป้าเมษา
ป้าเมษาสวยมากนะ
จากเม็กซิโก
มีแต่คนชมว่าวันนี้นางสวย
ใช่ แล้วก็มีไลลา แล้วก็มีแครติโอนา
เออ แอนนาซือ เออนะคะ
เออ
ซึ่งคนที่พี่หมอพูดถึงแครติโอนาเกรเนี่ยเขาเคยมีประเด็นกับคุณแอนมาก่อน
อืม โอ้ก่อนหน้านี้
แรงเหมือนกันคือตอนนั้นนะคุณแอนเขาก็เหมือนแบบไปสัมภาษณ์ในแฉใช่ไหมก็คุยแบบเมาท์มอยตามสไตล์เพื่อนๆแต่ว่ามันดันมีคำพูดที่มันเหมือนประมาณว่าไปพาดพิงถึงเนี่ยนะคะแต่งานนี้พอมาเจอกันค่ะงานนี้นอกจากความใหญ่ความสวยรวมความสวยของคนทั้งโลกทั้งจักรวาลมาแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งซีนของแฟนนางงามรอคอยนะคะที่ถูกพูดถึงอย่างมากบนโลกโซเชียลก็ช็อตที่คุณแอนเนี่ยนะคะเจ้าของ
เนาะ อืม
Miss Universe คนไทยคนแรกเนี่ยปรากฏตัวแล้วเข้ากอดกันกับแคทริโอนาเกรย์
อืม
สวมกอดพูดคุยกันกลางเวทีเผชิญหน้ากันแต่ไม่ค่อยไม่ไม่ได้ยินไงมันอยู่บนเวทีอะ
นี่ไง เออ ว่าเขาพูดอะไรกันเนาะ
ดูปากนะ
ใช่
เหมือนเขาบอกมีคำว่าขอโทษหรือเปล่า
ดู ไม่แน่ใจ
sorry เหรอหรืออะไร
ดูปากนัชชานะคะ
ดูจับ <laughs> แล้วเขามองตา
<laughs> ซีนใหญ่เลยนะเธอแฟนนางงามกรี๊ดเลยนะ ซีนนี้แบบทุกคนแบบกรี๊ด
เหรอ นึกว่าจับมือรอรับมงไม่ใช่ใช่ไหมเออไม่ใช่ใช่ไหมเป็นเนี่ยแหละเป็นการเคลียร์ใจกันนะคะโดยก่อนหน้านี้ย้อนไปปีที่แล้วแอนจักรพงษ์เนี่ยนะคะงานเข้าชุดใหญ่หลังให้สัมภาษณ์พาดพิงแคทริโอนาเกี่ยวกับเรื่องเลิกลากันของอดีตแฟนเก่า
นึกว่าสองคนสุดท้าย อืม
เนาะก็ต้องยอมรับนะคะนี่ไงแฟนนางงามก็หันมามองเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่ามีความเป็นมืออาชีพทั้งคู่ขณะสวมกอดกันแฟนนางงามส่งเสียงกรี๊ดดังกึกก้องเป็นอันจบเรื่องราวดราม่านอกจากซีนประทับใจบนเวทีแล้วต้องบอกเลยว่าคุณแอนจักรพงษ์เจ้าของเวทีและแคทริโอนาเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe สองพันสิบแปด สวยแบบหยุดมองไม่ได้เลยจริงๆแต่จริงๆทุกคนในนั้นบนเวทีสวยหมดนะ
สวยหมด
แต่มาไม่ครบใช่ไหม
มาไม่ครบเพราะแต่ละคนก็แตกต่างปีกันออกไปคุณผู้ชมนะครับ
อืม
แต่ความสวยก็คือเป็นระดับจักรวาลทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเลยสำหรับประเทศไทยของเราที่เจ้าของเป็นคนไทย
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ก็ต้องรอติดตามว่า การประกวด Miss Universe ในภายใต้การบริหารของคุณแอน
จะเป็นอย่างไร
แล้วก็เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นยังไง
อืม เพราะว่า
ต้องให้โอกาสนะ
ต้องให้โอกาสต้อง
ต้องให้โอกาส
อย่าเพิ่งตัดสินคือโอ่เคเรารอเวลานี้มานานแล้วถูกต้องปะตั้งแต่แบบป้าพร
ใช อืม
<laughs> ป้าพรแบบแกงเราหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่าอุ้ยตุ๊บสิบตุ๊บห้าอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ดูสิว่าคนไทยเราจะมีลุ้นมงสามไหมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแบบเส้นหรืออะไรอย่างนี้นะ
เออ อ่า ใช่ เออเพราะว่าแม่แอนเขาก็บอกชัดเจนเลยว่า
อืม
คือการเป็นนางงามจักรวาลเนี่ยคนที่จะได้ที่หนึ่งหรือว่าได้ตำแหน่งชนะเลิศเนี่ยต้องเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง
ค่ะ อืม
และเป็นคนที่ทั่วโลกจับตามองคุณผู้ชมนะครับ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาต้องการนางงามจักรวาลแบบไหนน้องแอนนาเสือของเราก็ต้องทำการบ้านไปให้ดีคุณผู้ชม
อืม อุ้ยใช่แอนนาเสือก็ปีนี้เลยเหรอ
เออ ปีนี้เลย แอนนาเสือจะขึ้นชิงมง เรามาลุ้นกันคุณผู้ชมนะครับว่าตัวแทนประเทศไทยปีนี้เนี่ยจะคว้ามงสามกลับมาฝากแฟนคลับนางงามชาวไทยได้หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของคนไทย
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหุ้นอืม
ก็คือคุณแอนจักรพงศ์ นะครับดังนั้นเนี่ยเรามารอติดตามกันคุณผู้ชมนะครับเชื่อว่าแม่แอนเนี่ยไม่ทำให้คนไทยผิดหวังอย่างแน่นอน
เออเพราะว่ามาตรฐานของคุณแอนเนี่ยเขาก็สูงอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นแฟนนางงามอยู่แล้วเขาก็จะน่าจะมีสิบข้อดูซิว่าเข้าเข้าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เก็บคะแนนแต่อย่างกรรมการอะพี่หมอถามเลยสิเขาจะต้องคัดเอาใครมาบ้างทั่วโลกไหม
อืม อ่า อืม
ส่วนใหญ่แล้วอะ
ก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนางงามจักรวาลเนี่ยรุ่นก่อนๆมาเป็นในเรื่องราวของกรรมการในรอบตัดสิน
คนก่อน อ่า อืม อืม
แล้วก็จะมีพวกที่แบบเป็นคนมีชื่อเสียงของแต่ละประเทศ
อ๋อ
ที่มาเป็นคณะกรรมการคุณผู้ชมนะครับแต่แม่แอน confirm การันตีว่าไม่มีการจิ้มแน่นอนไม่มีการล็อกว่าคนนี้จะต้องได้มง
ไม่มีไม่มี ไม่ได้นางจะเสียหน้านะเรื่องเนี้ย
ว่าประเทศนี้จะต้องได้มงเพราะอย่างที่แม่บอกมันอยู่ในสายตาชาวโลก
เออ จับจ้องจับจ้อง
คนที่สวยที่สุดจะต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุดแต่ถ้าไทยของเราพร้อม
ก็เอาเลย
ก็เอามงสามกลับมาได้เลย
ใช่เพราะว่าหลายคนก็ดูว่าอุ้ยแอนนาเสือสวยขึ้นสวยขึ้น
สวยวันสวยคืนเมื่อวานฟาดปากแดงนะ
จริงแล้วนาง สวยเนาะ
ฟาล่างูเห่าแบบที่แฟนคลับนางงามชอบมาก
ชอบใช่ไหม ทรงนี้นางเอาอยู่ไง
เออ
โอ้เอาเชียร์เชียร์มันแน่นอนนะคะสำหรับงานนี้นะเราก็ถือว่าดีใจในระดับหนึ่งแล้วว่าเออเป็นลิขสิทธิ์คนไทยแล้วก็เชียร์มันขึ้นแน่นอน
โอ้ตอนนี้นะคนไทยแบบ
เออ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีระดับโลก
เยอะนะ
หลายเวทีนะ
อ่ะ
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ
เช่นสิเช่นสิ
อ่ะ Miss Universe ก็คนไทยถูกปะ
อ่า ใช่คุณแอนจักรพงศ์
Miss Grand Inter ก็คนไทยพี่ณวัฒน์ถูกปะ
อ่า อ่าคุณณวัฒน์ค่ะ
แล้วล่าสุดคุณผู้ชม
มีอีกใช่ปะ
Mister International ก็คนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
มิสเตอร์อินเตอร์ อืม
และอีกหนึ่งเวทีก็คือเวที
อ่า
trans สำหรับ แอล จี บี ที ทั่วโลก
เออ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 
ก็คนไทยเป็นเจ้าของก็คุณจ๋า
ค่ะ เออเออ
เจ้าของ Miss Tiffany ก็คือเวที Miss International Queen ตอนนี้ก็เหลือแค่สองเวทีนะเธอ
เออ อ่า ค่ะ
Miss World กับ Miss Earth
Miss World โอ
ถ้าคนไท้ยแบบ take over มาก็คือครบเลยนะ
อุ้ยทุกคนจะกลัวไทยนะ
ใช่ไทยจะกลายเป็น
เจ้าพ่อนะเออ
มหาอำนาจในเรื่องความรวยนะ
มหาอำนาจ
เพราะแม่เขาประมูลมาเท่าไหร่แปดร้อยไหมแปดร้อยกว่าล้านเนาะ
ใช่เยอะเยอะ
โอ้
เขาต้องสู้กันนะ
ต้องสู้กันคุณผู้ชมนะแล้วตอนนี้เนี่ยพันเกาะเนี่ยเริ่มแบบหนาวหนาวร้อนร้อนๆนะ
อ๋อ เสียวแล้วนะ เสียวแขนแล้วนะ
เสียวนะประเทศเพื่อนบ้านเราเริ่มเสียวแล้วนะเพราะเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
เออเริ่มกลัว อืมอืมใช่
เออ
นี่หรือเปล่า ประดิษฐ์ประดิษฐ์นันหรือเปล่า ไม่แน่ใจคุณประดิษฐ์ประดิษฐ์นันหรือเปล่ามิสเตอร์อินเตอร์
เออฉันไม่แน่ใจแต่แต่รู้ว่า คนเก่าอ่ะเสียชีวิตไปแล้วก็ลิขสิทธิ์อ่ะตกมาเป็นคนไทยเป็นเจ้าของสำหรับเวที
อ๋อ ของคนนี้ใช่ไหม
Mister International
เออ นะคะ อ่ะ ลุ้นกันมัน เชียร์กันมันแน่นอน ลองรอติดตามกันต่อ Miss Universe
มกรานี้ได้รู้แน่นอนใครจะคว้ามงสามนะครับ
อุ้ยแป๊บเดียวจะถึงแล้ว